สวัสดีครับ ผม K-Bank Pro Shop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Civic FC รุ่น E นะครับ อันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ไม่มี Cruise control นะครับ ทางเราติดตั้ง Cruise control เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบโรงงานเลยนะครับ โชว์ที่เรือนไมล์ใช้งานได้จริงนะครับ งานติดตั้งมาตรฐานศูนย์นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอนะครับ เราก็อัปเกรดเป็นจอ Android นะครับ แรม สี่ คิว แอล อี ดี นะครับ บาบัสนะฮะ ส่วน ROM ก็จะเป็น ROM หกสิบสี่ นะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ เอ เอช ดี ทรงศูนย์นะครับ เมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ หน้าจอตัดนะครับ เส้นของเรานะครับ เลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ P ก่อนนะครับ ส่วนหน้าจอก็สามารถปรับสีได้นะครับ ก็ตามอารมณ์ของเรานะครับ อ่า นะฮะ นี่เราปรับเป็นสีดำนะครับ แล้วสามารถพักหน้าจอได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือเวลาตอนกลางคืนนะครับ หากเราต้องการปิดหน้าจอให้มืดนะครับ ก็สามารถทำได้ โดยการกดฟังก์ชันปิดหน้าจอตรงนี้นะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถกดนี่นะครับ ตรงเดสก์ท็อปเนี่ยนะครับ เพื่อจะนำแอปนะครับ ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ มาโชว์ที่ด้านหน้าได้ในกรณีเร่งด่วนนะครับ แบบนี้นะครับ กดเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีข้อมูลยานพาหนะนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นอัตราเฉลี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นมา สามารถเข้าไปตั้งค่านะครับ ในรถส่วนบุคคลของเรานะครับ ต่างๆได้ พวกทริปพวกอะไรนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ไม่มี walk away มาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งจอ Android ของเราเข้าไปปุ๊บนะครับ เราสามารถเปิดระบบเนี่ย ล็อกเมื่อเดินห่างรถได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ กลับไปนะครับ ไปหน้าโฮมก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ YouTube นะครับ สักนิดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับ นะครับ กดค้นหานะครับ เป็นต่อนะครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ตัวจอนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเน็ตนะครับ อันนี้เราใช้เป็น Wi-Fi ของทางร้านเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับเน็ตของเราเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ทัชสกรีนลื่นๆนะครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ดูเต็มจอนะครับ
เสียงแหบพร่าที่ดังมาจากด้านล่าง
แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ
พอชะโงกมองลงไป
ด้านในจอนิดนึงนะครับ ในส่วนของระบบนะครับเกี่ยวกับจอ
ก็เห็นยายแก่ผมยาวงอกเต็ม
ก็จะเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ซีพี
เสื้อคอกระเช้า
ยูเจ็ดแปดหกสอง นะครับ
นุ่งสิ้นเก่าๆ
แปด คอร์นะครับ
แต่ที่น่ากลัวคือ
ซี พี ยู สอง ตัวนะครับ
ยายคนนั้น ช่วงคอและแขนขา
บัส สองจุดศูนย์ แรม สี่ รอม หกสิบสี่
ลีบยาวผิดมนุษย์มนา
นะครับเหมือนที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ
ยื่นมือกำตักที่ยายแขวนไว้ในมือ
งานติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ หากเพื่อนๆทางบ้านสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ